ครับกาสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็ มีโอกาสพาพี่พาน้องมา ชมเส้นทางเนาะเส้นทาง จากอำเภอห้วยเพิงอำเภอห้วยเพิงไปอำเภอนาคู นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ นาคูห้วยเพิง ห้วยเพิงนาคูนี่ก็ระยะทางก็ ประมาณยี่สิบนะครับยี่สิบโลยี่สิบสองโลประมาณนี้นะครับ เป็นยังเป็นถนนสองเลนอยู่นะครับเป็นถนนสองเลนเป็นเส้นทาง ระหว่างอำเภอนะครับระหว่างอำเภอ นะครับเป็นเส้นทางระหว่างอำเภอ ถนนสองเลนนะครับรถแล่นสวนทางกันสวนทางกันนะครับ ไล่ทางกับบ่หลายนะครับบ่กว้างนะครับเส้นนี้ ไล่ทางแคบอยู่ นะครับ ไล่ทางแคบ ห้วยเพิงนาคูนี่ก็ ไปฮอดนาคูแล้วก็สามารถที่สิไป ได้หลากหลายอำเภอคือกันพี่น้อง เส้นทางที่หนึ่งก็ขึ้นภูพานเลยนะครับขึ้นภูพาน ไปสอดอำเภอภูพานพุ่นล่ะ นะครับสอดภูพาน เส้นที่สองก็ไปทางลัด ทางลัดไอ้เตางอย นะครับทางลัดเตางอย แล่นพาดหน้าอำเภอไปเลยนะครับ ไปทางลัดเตางอยเลยออกอำเภอเตางอยเลยสิใกล้ที่สุดนะครับเส้นนี้ใกล้ที่สุดแล้วก็บ่ได้บ่ได้ขึ้นเขา แทบสิบ่ได้ขึ้นเขานะครับขึ้นนิดเดียวขึ้นเนินหน่อยๆนะครับนี่คือเส้นลัดไปเตางอยนะครับจาก อ่านาคู เส้นที่สามก็เลี้ยวขวาไปนิดนึง นะครับกลับไปเตางอยก็ได้คือกันพี่น้องไปดงหลวงก็ได้ นะครับเส้นนี้ ไปดงหลวงก็ได้ ไปเขาวงก็ได้นะครับเส้นนี้ นะครับไปฮอดนาคูแล้วสามารถที่จะไปได้หลายนะครับ แต่หลักๆสำคัญสำคัญคือข้ามเขานะครับข้ามเขาภูพานเขานี่แหละ นะครับไปทางจังหวัดสกลนคร ไปทางจังหวัดมุกดาหาร อำเภอดงหลวงเนี่ย อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ผ่านนาคูนี่ก็ได้ นะครับ เส้นนี้ก็ คนบ่ใครใช้หลายพี่น้อง เนาะมันเป็นเส้นปิดๆเป็นเส้นบ่บ่ บ่ตรง นะครับเป็นเส้นบ่ตรง ส่วนมากคนสิใช้เส้นพุ่นนะครับเส้นอ่า คันมาจากทางร้อยเอ็ดมาจากทาง สารคามเขาก็สิใช้พุ่นล่ะ กุชินารายณ์นะครับกุชินารายณ์ เขาวง นะครับกุชินารายณ์เขาวงแล้วก็สิ ข้ามเขาไปเลยนะครับไปเส้นเดียวกันครับไปเส้น ดงหลวง เนาะเส้นดงหลวง เส้นเตางอยก็ได้นะครับเส้นตะไกลนะครับแลนไกลขึ้นเขาลงเขานะครับหลาย หลายช่วงนะครับ แต่กันแวะมานาคูมาหอดอำเภอนาคูปุ๊บนี่ ยิ่งตรงผ่านที่ว่าการนะที่ว่าการอำเภออะไรเนี่ย ขึ้นเขาลงเขาซ้ำขึ้นเนินนี่แหละ นะครับใกล้อีกตั้งหาก นะครับมันเป็นซอกเขานะครับที่แล่นไปแล่นข้ามไปเป็นซอกเขา ถ้าเขาเบิ่งไกลๆมันก็จะเป็นภูเขาลูกเดียวแต่ถ้าเขาแล่น เขาไปฮอดไกลๆแล้วแล่นเขาซอกเขาเลือกมาเนี่ย มันสิล่องไปนะครับน้ำหอม สอดออก อำเภอเตางอยนะครับใกล้ที่สุด ไปฮอดหันกะสามแยกกะเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอภูพานเลยก็ได้นะครับ เลี้ยวขวาไปเตางอย เส้นทางไป จากห้วยเพิงไปนาคูก็สิประมาณนี้พี่น้องเนี่ยขึ้นเขาซ้ำนี่แหละขึ้นเขาลงเขา ว่ามันขึ้นเขาลงเขาซ้ำเนาะเป็นตีน ตีนเนินนะครับขึ้นเนินลงเนิน ครับ อ่าสิมีแต่ป่ายางป่าไม้ น้ำขังทางเล็กๆน้อยๆนอกนั้นก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาไป นะครับทุ่งไร่ทุ่งนา หน้าฝนก็สิกลางทางก็สิหกเล็กน้อยพี่น้องเลี้ยวบ่ใครสอดดอก แถวนี้ หน้าแล้งใครแน่ นะครับหน้าแล้ง แต่กะ พุ่นน่ะรอยเท้าไดโนเสาร์สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นก็หลายเด้พี่น้องแถวนี้ สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นก็หลายอยู่ มีรอยเท้าไดโนเสาร์มีวัด นั่นวัดนี่ทำนั่นทำนี่หลายอยู่ ครับ สถานที่ท่องเที่ยวเขาเจ้าก็ได้ ห้วยเพิงนาคูนี่ก็สิบ่มี การจับความเร็วกันพี่น้อง แล่นได้ตามอัธยาศัย นะครับ แล่นได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วแต่นะครับมักเร็วก็ขี่เร็ว นะครับ มักช้าก็ขี่ช้า เพื่อเป็นถนนรอบๆอยู่ หลายคนก็สิว่าโอ้บักอันนี้มันไปหยังมื้อนั้นไปนี่มื้อนี้ไปนี่ ถ้าโดนสอดนั่นสอดนี่สอดหน้าสอดหลัง นะครับ บอกพี่บอกน้อง มาตลอดนะครับว่า ไปเยี่ยมยามทีมงานนะครับทีมงาน เยี่ยมยามทีมงาน ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่ได้ไปเยี่ยมยามทีมงานพี่น้อง บางคนว่าโอ้คือบ่ถ่ายรูปทีมงานมาให้เบิ่งแหน่ บางเที่ยมันรูป มันก็สภาพบ่พร้อมนะครับ รูปบ่หล่อแฮ ก็เลยบ่ให้เขาเจ้าออกอากาศ
แม่นดอกเขาเจ้ารอเขาเจ้าของ
สองข้างทางบรรยากาศก็สุดยอดพี่น้องตรงไร่ตรงนาเขียวขจีเลยล่ะ งามข้าวปีนี้เขาเจ้า ทางไปนาคูนี่บ่น่าสิท่วมเนาะครับปีนี้ ท่วมน้อยท่วมใหญ่มาหลายแล้ว นะครับบ่น่าสิท่วมนี่กำลังม่าน ใกล้ออกพรรษาแล้วนี่ เงินม่านแล้วบุบางหม่องนี่ฮอดยอดต้นไม้เถอะ ฮอดยอดเด้อนั่นน่ะ ออกพรรษานี่
เขาดอเด้เขาดอเด้ เออ ประมาณดอกพรรษาก็ได้เกี่ยวเนาะบางหม่องเนาะเขาดอไหม
ฮอดยอดแล้ว
เขาดอ
ผู้แล่นสร้าง สองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับทางหลวงแผ่นดินเนี่ยสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แม่น
ซ้ายตรงหน้าขวาก็ตรงหน้า อุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อนาคู่นี่ ห้วยผึ้งนาคูนี่อุดมสมบูรณ์นะครับสองข้างทาง หน้าฝนนะครับหน้าแล้งเขาเจ้ากะคือวานล่ะ
จั่งใดจั่งไปพ้อจั่งซี้จักเที่ย
เบิ่งเอาได้รูปของเขา ส่วนไป ไป
อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะจังหวัดตากก็คือจังไปนี่
เชียงใหม่ <laughs> ส่วนไปเก็บเห็ด เชียงใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้น้ำท่วมเชียงใหม่นี่
เกี่ยวกับตัวเมืองเนาะ เกี่ยวไว้ทำเงินได้ โฆษณา เกี่ยวตัวนี้ โอ้ของงามครับปีนี้ ได้ ถ้าอยู่บ่เข้ากันนะสิรอดตัว ตัวไป กำลังสิฮอดโต อำเภอนาคูแล้วพี่น้อง ทีมงานอยู่กับใกล้ฮอดแล้ว ข้ามสะพานนี้ไปก็น่าสิแม่นนะครับ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องกันส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว